โอเค เดี๋ยวจะมา test หัวฉีด สอง รหัสนี้นะครับ หนึ่ง กับ สอง จะเป็นรหัส xi นะครับ ที่อยู่ในเครื่อง L สิบห้า Jazz City นะครับ แล้วก็ หก หรือที่เราเรียกกันว่า R สิบแปด สาม กับ สี่ นะครับ จะอยู่ในพวก Body Civic เอฟ ดี เครื่อง หนึ่งจุดแปด หรือพวก ซี อาร์ วี เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับ ว่า สอง ตัวนี้จะใส่แทนกันได้ไหมนะครับ test ที่ สิบห้า วินาทีนะครับ แรงดัน สาม บาร์ โอเค ความแตกต่างกันนะครับ xi จะฉีดน้อยกว่า R สิบแปด ที่เป็นรหัส หก สอง ตัวนี้ถ้าเอา xi ไปใส่แทน R สิบแปด จะมีอาการสตาร์ทหน่วงนะครับ เพราะว่าปริมาณการจุดระเบิดไม่เพียงพอต้องรอทำให้สตาร์ทลากนะครับ และการวิ่งก็จะหนืดๆ ไม่ค่อยตามคันเร่งเท่าไหร่นะครับ ความแตกต่างของสองตัวนี้